สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับ Teacher T.Pimwipa อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนภาษาไทยกันค่ะ เราจะมาเรียนในเรื่องของพยัญชนะทอมณโฑนะคะ พยัญชนะตัวนี้ชื่อว่าทอมณโฑหรือทอนางมณโฑที่เราเรียกกันนะคะ ซึ่งเป็นพยัญชนะไทยอยู่ในลำดับที่ สิบเจ็ด ค่ะ จัดอยู่ในกลุ่มของอักษรต่ำนะคะเด็กๆ เมื่อเป็นคำแล้วมีตัวสะกดนะคะ เราจะสามารถอ่านออกเสียงได้สองแบบค่ะ แบบแรกก็คือทอมณโฑที่ออกเสียงดอเด็ก เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของบทความกันนะคะ บัณฑิตขึ้นมณฑป เสียงกระทบกลองบันเดาะ บันดุเหลืองอ่อนเหมาะ เสียงไพเราะออกเสียงดอ เรามาดูตัวอย่างคำจากบทความเมื่อสักครู่กันค่ะ คำว่าบัณฑิต บัณฑิตนั้นนะคะ หมายถึงผู้ที่มีปัญญาหรือผู้ที่สำเร็จการศึกษาขั้นปริญญาค่ะ มณฑป มณฑปนั้นนะคะ หมายถึงสถาปัตยกรรมไทยรูปแบบหนึ่งค่ะ ที่มีเรือนยอดขนาดใหญ่นั่นเอง บันเดาะ บันเดาะนั้นนะคะ คือกลองสองหน้าขนาดเล็กชนิดหนึ่งค่ะ บันดุ บันดุนั้นหมายถึงโทนสีเหลือง หรือว่าสีเหลืองอ่อนนะคะ เรามาดูตัวอย่างทอมณโฑที่ออกเสียงในรูปแบบที่สองค่ะ ก็คือทอมณโฑที่ออกเสียงทอทหาร เรามาดูตัวอย่างบทความกันเลยนะคะเด็กๆ มณโฑและมณฑล ทอมณโฑเล่นกลออกเสียงทอ มณฑากุนทีหม้อ ทันทสถานและจันทาน เรามาดูไปทีละคำค่ะว่าแต่ละคำมีความหมายว่าอะไร มณโฑคือชื่อของนางในวรรณคดีค่ะ มณฑลหมายถึงบริเวณ มณฑาคือชื่อของไม้พุ่มชนิดหนึ่งนะคะ ที่มีดอกเป็นสีเหลือง กุณที หมายถึงหม้อน้ำที่มีคอสูงและมีฝาปิด ทัณฑสถาน คือเรือนจำที่ใช้ควบคุมนักโทษค่ะ ส่วนคำว่าจันทาน หมายถึงชนชั้นวรรณะหนึ่งในอินเดียหรือว่าต่ำช้านั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะเด็กๆ อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ